กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวเตียงก็มาอยู่บ้านแก้งกระเบาเนาะอ่าเมืองไชยบุรีแขวงสะหวันนะเขต มาหาน้องยืนพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเราบ่ได้อยู่หม้องเก่ากระต๊อบน้อยเราอยู่ปูนพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเรามาย้ายอยู่เฮือนพี่น้องบ่ นี่แหละอยู่พี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่าเฮือนก่อหลังอ่าสีส้มๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เตียงมาถามเพิ่นว่าอยู่นี่ว่าซั่นมีผู้ใหญ่ฝากเงินมาให้เพิ่นเนาะ หนึ่งพัน บาทตั้งแต่โดนๆแล้วบ่เตียงไปหาแล้วอยู่เฮือนหลังพุ่นแต่บ่เห็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เลยบ่เตียงตามมานี่เนาะน้องเพิ่นเคยบอกว่าถ้าบ่เห็นอยู่พุ่นแล้วก็ มาหาอยู่นี่เลยว่าซั่นก็ได้สิเข้าไปหาเราอยู่ข้างในพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยไปบ่ฮู้ว่าอยู่นำกันเบิดหรือบ่ทั้งแม่เฒ่าแม่แถวเราพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเดี๋ยวบ่เตียงหาเบิ่งนมเบิ่งหยังก่อนไปฝากไปต้อนเราเนาะพี่น้องเอ้ย อ่า น่าจะอยู่ข้างในพุ่นแหละเนาะเดี๋ยวเข้าไปหาเบิ่งเรานำกัน จักเคลื่อนหลังใดพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อ่าสามหลังพู้นเนาะ ปาโธ่ เออ ผู้มีตู้เพิ่นโอ้หาก็เห็นแต่มีตู้
เจ้าบ่พ่อเจ้าบ่จ้าก็จะไปหาบ่มาเด้อบ่วันโน
โอ้สบายดีประตู
เว้ากันมันรักหลังมันเล่นไปอย่างก็จะตามคือ
สบายดี
สบายดีลูก
เออใช้น้องยืนน่ะ
เออ
น้องยืนบ่อยู่ผู้
น่าเอิญ ไป
โอ
เพิ่นจะทายเพิ่นจะทายฮู้
้ อ๋อ พากันมาอยู่พี่แล้วบ่
มาจะพี่ได้แม่นะ
อืม
น่ะเดินหลังไม่แล้ว
เฮือนหลังใหม่
เออ
<laughs> คือดีแท้
นั่งนั่งกับ เพิ่นพระ
โอ
อันนี้ละเพิ่น้เอามาอยู่พี่อย่างนี้พูดให้แม่อันนี้น่ะ
โอ้
เออเดี๋ยวเอาเงินให้เขาพาเถอะ
โดย
ให้ละละลูก
เอ้อ โหน้องยืนเห็นยังยังเห็นยังอีกล่ะ อ่าหนึ่งเข้า สบายดีล่ะ
นั่งห้าคนก็ได้นะ
เออ แล้วหนึ่งเข้าตัวใหญ่มันอยู่พี่แล้วอีล่ะ
โดย
อืมพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่าวก็ไปหาอยู่เฮือนเก่าบัดบ่เห็น
เออ แม่ไม่ใหญ่คนนั่นแหละ
<laughs> เออใหญ่มาแตะดนแล้ว
โดย
สาวนางยืน
เออเอาอีกละอันนี้ไม่เนี่ย
เออ เอ้ย อ่าเพื่อใช่เอาเวลานั่งมาคักลูกนั่งตะหมอบ
โอ้ย มาอยู่นำกันพี่กับแม่ตู้เบิดบ่
โดย
โอ
มันเขาเฮียนอยู่
้ โดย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 
อืมเฮียนมันชื่ออยู่ละ
เฮือนไผนี่ล่ะ เฮือนไผ
เฮือนลุง
เฮือนลุง
โดย
อืมโอ้ยจะไปนั่งห้างมันก็บ่ไปลูกเอ้ย
เอ อ เจ้าบ่ได้ไปอยู่พุ่นแล้วบ่ซะ
โดย
เออเป็นหยังอีหล่ะคือบ่ไปอยู่เฮือนเก่า
แม่มันก็
มันดอกเลยเขากำลังสิ
มันดอก
ชื่อ
ม้างแหละ
เพิ่นสิม้างทิ่มแล้ว
นางก้อย
โดย
เอออยู่พี่เลยบ่บัดนี้ฮะ
อืมอันนี้ก็นั่งยืนมันเข้า
โดย
เออ
เฮียนอยู่คนมันจะได้ลงแล้วมันไม่ได้ไป
โดยพี่น้องเอ้ย
มันเพิ่นลงมาก็ไปเลยเนี่ยจะยอดจะยอดจะยอดอะไรแต่ละมือน่ะ
อืมอันนี้หนึ่งข้าวถาป้าถาลุงบ่นี่
โดย
อ่าใช้เพิ่นไปใช้ใจละ
ไปลงหมัดเข่า
ลงมัดข้าว
หลานผู้เดียว
โดย
โอ
แหละยังน้อยรุ่นหมู่
้อ่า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 
อีเอ้ยมันก็เอาโผเลยเด้
โดย
แน่นอนเลย
ใช้น้องใหญ่ไปใช้ใช้น้องใหญ่
ไปอยู่นำอะผัวเรา
ไปอยู่นำผัว เอาผัวแล้ว
โดย
เอาบ้านได้ล่ะ
บ้านหลักหก
หลักหก
โดย
ป้าอยู่
เอาโผแล้วผู้เอ้ยน่ะ
โดยไปอยู่บ้านผัวบัดนี้เนาะ
นางใหญ่น่ะนางใหญ่น่ะเอาแล้ว
เออเจ้าก็เข้าโรงเรียนอยู่บ่ล่ะมื้อนี้
ยังเข้าเฮียนอยู่บนนี้นะ
บ่ได้เข้าแหละ
เอาเป็นหยังอันน่ะนาง
พ้นไปทัน พ้นไปทันลง
อืม ที่แรกรถเราเพแหละเราบ่ได้ไปตอนนั้นแต่ถ้าได้ไปเลยก็
พ้นลงมันก็ไปแล้วเนี่ย
แล้วเพิ่นก็เว้าว่า เขาบ่มาแล้วก็ออกเลยโลดเพราะ
ลงก็ไปจะยอดจะยอดแหละขี่รถทีบ
เขาไปขาดแล้วก็ออกโลดเพิ่นว่าแบบนี้
นี่ครูฮะ
ขี่รถจักรยานน่ะแหละ
โดย
อ้าวช่างเว้าแท้
ขี่เขาเห็น เฮ้ยเฮ้ย
เออโดยโดยถ้ามันร้อนไหมล่ะมาออกมานอกเห็นไหม
เออคุณไปนั่งปุ๊บลูกเอ้ย
หรือว่า เออเออ มันอยากร้อนเนาะพี่เนาะร้อนไฟเพิ่นกำลังนึ่งข้าวอยู่
มันหอน เออนั่งข้างไป
อืม เรากำลังนึ่งข้าวอยู่พี่น้องเอ้ย อ้าโตเป็นร้านนอน นอนเว้นบ่ <laughs> เออ อึบอืม
มาแม่มาถ่ายรูป
อ่าเอาอีกละอะแล้วบ่าวเดี๋ยวบ่ได้ซื้อหยังมาฝากยันบ่บ่เจอเจ้ามีแต่นมกับขนม
ขอบใจเด้อ
อ่า อันเจ้าขาดโรงเรียนแต่เหิงแล้ว
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย อ่าเรามาอยู่
ยังแต่ผู้เดียวนี่ล่ะผู้น้อยนะ
นำลุง
ผู้เอ้ยก็เอาโผแล้ว
แบบนี้
ยังแต่ผู้เดียวนี่ล่ะ
อืมๆๆรถรถเพใช่บ่รถถีบเจ้าเพใช่บ่
โดย
อ๋อมัน
ตีนมันหัว
มาพี่แฮ่งไกลกว่าเก่าแล้วบัดนี้เนาะ ยามมาพี่แฮ่งไกลโรงเรียนพี่น้อง
ใสมันแตก
ไส้แตกแล้ว
โดย
โดยจะดอก
อือเอาไปจอดบ่ได้บ่ซะละ
บ้าบ้าบ้า
เอ้อ
ได้
เพิ่นจอดเท่าใดอยู่บ้านอยู่แถวนี้น่ะ
สิบพัน
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
สิบพัน
สิบพันเจ้าก็บ่มีเงินว่าสิบพันกะ
โดย มันไกล
<laughs> มันไกล
โดย ผู้ไกลโรงเรียนไปอีกมันจอดกะ
บ่บ่มีรถพาไปซั้นบ่
โดย
โอ
ขี่รถจักรยานไปโรงเรียน
้แต่ก็แต่ก็บาปก็เบาะ แล้วสรุปแล้วเอาน้องออกแล้วตอนนี้ฮะ
โดย
อ่า
เขา
เป็นเข้าอีกบ่ได้บ่ซั้นล่ะ
เขาโรงเรียนอยู่
บ่ได้
เพิ่นบอกในครูบ่บอกฮะ
โดย
โอ้ช่างว่าแท้ เพิ่นว่าแนวใดเกาะ
มันก็เป็นจะได้เก่งแต่จะได้เห็นเห็นหนังสือนะ
เพิ่นเว้าว่าเขาไผ ออกเลยออกเลยโลดเขาไปขาดโรงเรียนน่ะบ่
<laughs> เห็นไหนจะได้
คำ
ให้มา
คำไผขาดแล้วบ่ให้ออก อ่าคำไผขาดแล้วให้ออกเลย
โดย
อ่า
เออใหญ่เป็นชาวจังอ้อกแม่เบา
โอ เจ้าขาดจักมื้อที่เจ้าบ่ไปเพิ่นจั่งเว้าไปซั้น
สามสี่มื้อ
เฮ้ยเฮ้ย
สามสี่มื้อโอ้สาเหตุก็ไส้รถแตกพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่ายางในรถจักรยานนั่นแหละแตก
เบี้ย
ตอนนั้นแตกตีนหลังน่ะจอดแล้วบัดนี้แตกตีนหน้า
หลังงู หลังงูอันนี้
โอ
ตัวกูหนังเบ้
้ อาๆๆๆๆเจ้าฮอดฮอดเจ้าฮอดไสนั่นล่ะ
เฮ้ยไป
หึ
ฮอดฮอด ป.ใดนะ ม.หนึ่งบ่
ไปเลย
ปห้าแหละ
ป. ห้าโอ้
โดย
แล้วเจ้าเฮ็ดหยังบัดนี้
นั่นได้แม่เรา
หึ
บ่เจ้าบ่ได้เข้าโรงเรียนเจ้าเฮ็ดหยังบัดนี้อยู่เรือน
คน โลกนี้มันก็ไปจอดจอดจอดรถแบบนี้ไม่ได้อยู่ในเฮือนหรอก
ไปหาพื้นแล้วก็
เสียรถจักรยานมันน่ะแล้วไป
หาขุดจิหล่อกินตอนตอน
นั่นเขาจิเหรอ
โรงเรียน
เช้านะ
อืมนี่ได้ลูกละหกนี่ล่ะ
<laughs> เออแต่ก็ว่า อ่าบัดนี้พ่อแม่เจ้าบ่ได้มาเลยบ่
มาแต่แม่ตอนนะมาแล้วก็ไปบ้านนาสังไปเกี่ยวข้าวมาแล้วก็เมื่อเลย
โอ้
มันก็เป็นเก่งจะได้
โดยมาแล้วก็มาอยู่นำ
ตัวหนังสือมันงาม <laughs>
นำอัน
ตัวหนังสือมันก็งามจะได้
พ่อเพิ่นเลย
โดย
ไม่ได้ขี้ร้ายนะ
อืม เพิ่นบ่ได้อันขอโทษเด้อล่ะเจ้าบ่ได้อันน่ะเมืออยากเมืออยู่นำแม่บ่
<laughs>
บ่
อ่าเพิ่นบ่ให้เมือบ่หรือเจ้าบ่อยากเมือเอง
บ่อยากเมื่อ
บ่อยากเมือ
โดย
เป็นหยังล่ะคือบ่อยากเมือ
อยากอยู่นำแม่เฒ่าเราบ่อยากเมื่อ
อยากอยู่นำแม่เฒ่า อ๋อถ้าถ้าถ้าเมือถ้าเมือพู้นแล้วแม่นแม่น แม่เฒ่าบ่ได้เมือเนาะ
โดย
โอ้ เพราะว่าทางพ่อแม่เลาก็ อ่า เป็นจั่งใดนั่นล่ะอ่าที่เพิ่นเมือครั้งแรกน่ะเพิ่นว่าแนวใดเกาะ เพิ่นบ่อยากอยู่นำแม่เฒ่าบ่หรือ
โดย แบบว่ารำคาญนะเราจมนั่นแหละ
อ๋อ รำคาญเลาจ่ม เลาก็เว้าตามภาษาเลาซี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็จ่มไป เอ้อ มาอยู่นำลุงนี่เพิ่นบ่ว่าบ่ซั้นล่ะน้องล่ะ
บ่เราเฮ็ดเวียกก็บ่เว้า
บ่อันน่ะคือแม่เฒ่าแม่หยังมาอยู่นำจั่งซี้นะ
หึ
เลา
ก็ร้ายอยู่
ให้ <laughs>
เราจมเบิดคืน
เออ อาๆๆๆอยู่ในเรือนนี่ก็จ่ม
พูดแล้ว อืม
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ใหญ่ไปเช้าพุ่นละ
ก็เป็นตาอีตนอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยนี่บัดเรือนไผฉลาดหลังต่อๆกันนี่
เพิ่น
อันนี้นะเฮือนอาเตี้ยอันนี้นะ
เรือนพี่น้องกันเบิดเลยบ่
เฮือนน้องเรา
เออ
อ๋อ
เฮือนน้องลุงอันนี้ก็
เพิ่นก็บอกวี
อ๋อๆลุงนี่เป็นลุงทางใดนะทางทางแม่บ่เป็น
ลำตนานั่นบ่จม
หึ
เป็นเป็นพี่น้องของทางแม่บ่
บอกนั้น
แบบว่าลุงน่ะเป็นลูกของดองของแบบเป็นตาดองกันกับแม่เฒ่าหั้นเด้
ลุงเป็นตาดอง
เป็นลูกของดองแม่เฒ่าหั้นเด้
ลูกของ
ของลุงปู่ตองหั้นเด้เป็นลูกปู่ตอง
อ๋อเป็นญาติพี่น้องทางนี้บ่
แม่นี่บ่
โดย
โอ้โดยโดยโดย
เอออันนี้แหละเป็นเป็นแม่แม่เอนี่นะ
แต่ ลุงนะห้องลุงนะแล้วเอาป้าเฮาอะป้าลบมาเด้ที่ว่าลูก
<laughs>
อื
แม่เฒ่านี่
ม
เป็นแม่เอนี่นะ
อ๋อ อ่าคืออันน่ะ ลูกแม่เฒ่านี่คือป้าป้าของเจ้าหั้นก็คือเอื้อยของแม่แม่เจ้าหั้น
โดย โดย
อ๋อคือลุงเจ้าน่ะมาเอา
โดย
อ๋อโอเคก็ก็คือก็คือมาอยู่นำลูกสาวเลาเองเนาะ
เออ เออมามาอยู่
โดย
เออบ่แล้วก็
นำแม่เฒ่าของแม่เฒ่า
มาอยู่นำนำลูกสาวอันน่ะ
อืม
อ่า เป็นลูกกกบ่
โดย
อืม
ลูกอ๋อมาอยู่นำลูกสาวกกเลาพี่น้องเอ้ย
พุ่นแล้วเฒ่ามันเฮ็ดจบจนมันเป็นชาวพุ่นละเจอเขา
อืม อืมไปละห้องละแหงบัดนี้
เจอเขาจบพุ่นละ
น้องน้องใหญ่ก็ไปเอาผัว
อืม
โอ้ไปแต่เฮิงแล้วบ่
โดย บ่ได้ดน
สรุปว่าสิไปไทยน่ะบ่ได้ไปจ้อย
ยังสิไปบัตรไอโฟนยังบ่ออก
ยังสิไปคือเก่า โอ้
ลงวันลงว่ามันก็ยังไม่ได้ลงน้ำหมูจากเธอ
โดย
ไม่ได้ไปดินไปโห เฮ็ดกินแล้วง่าย
อืม
นึ่งข้าวเฮ็ดกิน
อืม เฮ็ดคบเฮ็ดกินก็เป็นบ่
เป็น
โดย
อืมเจ้าได้หยังกินมื้ออีหล่ามื้อนี้
พอต้มป่นมันก็ป่น พอแกงมันก็แกง
งมหอยมาแส่
นมหอย
กินน้ำมันนี่แหละ
โดย
โอ
แอบใช่แม่แอบ้ใช่มันเป็น
อื
แอบใช่ให้เป็นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะ
ม โดยโดยโดย
บัดใหญ่แล้วกูมันลังคนเป็นชาวแล้วยังเฮ็ดกินบ่เป็น
สรุป เอาไปมาแล้วขาดขาดโรงเรียนเลยพี่น้องเอ้ยบาด
อืม แค่นั้นแหละ
เอ้อ
อืม
สรุปแล้วออกเลยแล้วบัดนี้เนาะล่ะเนาะ
อืม
โดย
ป้ายังน้อยๆอยู่พี่น้องเอ้ย ยังเรียนได้ไปอีกปะไกลเด้นี่
อืมอืมอยู่ไม่เท่าเลยแล้วเบิ่งเอา
อื ม
ทิมไปใช้ลูกเฮา
แรกแรกๆน่ะยางรถรั่วว่าซั่นหรือว่าไส้รถแตกนั่นแหละ
อืม อืม
แล้วก็ได้พักบ่ได้ไปสามสี่มื้อ
ลูกเฮาหลานเฮาทิมไปบ่ได้แหละ
บัดนี้ครูนายครูก็เลยร้ายเนาะ
แต่คน
โดย
ให้ว่าถ้าบ่มาก็
จะได้ไปอยู่แม่ แม่ก็ยังบ่ให้
ออกเลยซะว่าซั่น อ่าพี่น้องเอ้ย ก็เลยสาเหตุที่ต้องออก ก็บ่ได้มีแนวเฮ็ดแน่นอนล่ะเนาะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนำมื้อนี้บ่งัวงัวก็แม่นบ่
อืม
งัวเขา
บ่แม่นของเพิ่นบ่บ่แม่นของลุงเจ้าบ่
นั่นก็เจ้า
บ่
อ๋อ
หนึ่งทางนั้นก็เจ้าหนึ่ง
ของพ่อ
อ๋อ
อันนี้ก็แม่ซื้อได้เครดิตนี่
บ่ได้เกี่ยวอันเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนำเพิ่นอยู่บ่ซั้นล่ะ
อ่า
เกี่ยวแล้วบ่แหละ
เกี่ยวแล้วบ่แล้วมีแต่มัดบ่ซื่อบ่บัดนี้
โดย
เออ โดยโดยอันนี้ก็มาอยู่นำเพื่อนนำลุงเลาพี่น้องเอ้ย เออ ก็คือลุงก็คืออยู่นำป้าเนาะอันเอื้อยของแม่เลาหั้นแหละคันสิเว้าแล้วก็ได้ เออเรือนเลาก็ทันได้แล้วซ้ำพี่น้องเอ้ยมีแต่ก่อขึ้นซื่อๆ อืม อายุยังน้อยอยู่บัดขาดโรงเรียนเลยพี่น้องเอ้ยอีหล่าเพิ่นก็ อ่า
แต่มาแต่คนนั้น
พวกอันน่ะ ผ้าห่มที่นอนเจ้ามีอยู่บ่ล่ะมานอนอยู่พี่เจ้านำไส
มีอยู่ปูอั่นปูผ้ายางแล้วก็เอาผ้ารอง
มีอยู่ผู้นอนนำก็ได้
ปูผ้ายางเอาผ้ารอง
โดย
อืม
ที่นอนน่ะบ่ได้มีบ่อันอันที่นอนอันเพิ่นพับแบบพับเอา
อื้อ บ่มี
บ่มี
โดย
อ๋อครั้งแรกมีมีผู้ใหญ่ เพิ่นติดต่อหามาหาอ้ายว่าอยากให้อ้ายน่ะไปซ่อมแซมหม้องเรือนเก่าตัวน้องอยู่แต่กี้นั้น สรุปแล้วน้องบ่อยู่บ่ตอนนี้เนาะ
โดย มาอยู่พี้
อ๋ออันนั้นก็เป็นดินของเพิ่นบ่นั่นน่ะล่ะ
โดย
อืมเพิ่นสิม้างแล้วบ่คือว่าเพิ่นสิม้างบ่
ถ้ามันดอกแฮ่งกะม้าง
อ๋อ โดย ถ้าเราอยู่สองคนก็บ่ไหวดอกพี่น้องอยู่สองคนก็มีตู้เนาะ มีแต่ผู้หญิง มาอยู่นำลุงนำป้านี่แหละถูกต้องแล้ว อ่า โดยโดยพี่น้องเอ้ย เอาซั้นเดี๋ยวอันน่ะ มีผู้ใหญ่ฝากเงินมาให้อีหล่าอันน่ะหนึ่งพันบาทพี่น้องเอ้ย อ่าตั้งแต่เพิ่นฝากมาตั้งแต่โดนๆนั่นแหละพี่น้องอยู่ฝั่งฝั่งไทยเนาะ บ่เตียงก็มาหาเจ้าบ่เจอเอ่อแสดงว่าเจ้าบ่อยู่เรือนบ่ แวะหาเรือนเก่าก็บ่เจอแวะอยู่นี่ก็บ่เจอตั้งแต่กลางเว็นกลางเวียงเจ้าไปไสล่ะ
แวะมาแต่โดนแล้ว
โดนแล้วโดนแล้ว
ตอน ตอนนั้นยังเข้าโรงเรียนอยู่
อ๋อตอนนั้นยังเข้าโรงเรียนอยู่
โดย
อ๋อหาก็ออกได้จักมื้อเลยล่ะ
ได้เป็นเดือนแล้ว
โอ้ อาๆๆๆๆอันละอันเจ้าสิเอาเงินกีบหรือเงินบาท เงินใดใช้ง่ายสำหรับเจ้า
เอาเงินบาทก็ได้
เงินบาทก็ได้เนาะ
โดย
โอเค
อืมเป็นจะได้
เออใช้เป็นเนาะ <laughs> อืมเจ้าไปแลกอยู่พี่จักได้เท่าไหร่บุน่ะ
ตัวเราชื่อตัวเราชื่อความงาม เออ ให้เห็นเนี่ยมันเป็นมันจบถ้ามันจบก็จะให้ออกแม่เว้า
เงินเงินบาทพันหนึ่ง จะเคยไปแลกอยู่บ่
โดย
ได้เท่าไหร่ได้ได้จัก
สี่แสนแปดสิบ
สี่แสนแปดสิบ
โดย
โอ้คือลุบหลายแท้เดี๋ยวบ่าวอยู่แลกอยู่ชิโน่ได้สี่แสนเก้าสิบปลาย อ่าเอาถ้าเพิ่นอยากได้เงิน เงินบาทเป็นว่าไงใบพันบาท อ่า
เออ
ซื้อกินได้เฮิงอยู่บ่ล่ะ
เออ
โดย
เจ้าสิไปซื้อหยังสมมุติว่าสิเอาให้เจ้าพันบาท
เก็บเมี้ยน
เก็บเมี้ยนเก็บเมี้ยนเจ้าอยากได้หยัง
โดย วันเสาร์ไปซื้อเครื่อง
ซื้อเครื่อง
โดยอยากได้ส่ง
เครื่อง อยากได้ส่งอยากได้เสื้อ
โดย
อ๋อส่งเสื้อแบบไรเจ้าอยากได้
อยากได้สูทครู
ฮะ
อยากได้ส่งเสื้อครู
ส่งเสื้อคู่
โดย
อืม
อ๋อมันเป็นแบบอันเดียวกันเลยเห็นบ่เพื่อคนเพิ่นขายเป็นชุดหาบ่หรือว่าแนวใด
แบบ มันเป็นคู่กันเลยนะ
คู่กันเลยนั่นแหละอันน่ะเพิ่นสิห้อยไว้มันแบบสีก็สีเดียวกันเลยเห็นบ่
โดย
อ๋อคู่เท่าใดเจ้าเจ้าจักอยู่บ่ล่ะ
สีเดียวกันนั่นแหละ
บ่รู้ บ่ได้ซื้อ
<laughs> อ่าโอเคโอเค
เสื้อขาวชิ้นตีนขาว
เออ เอาซั่นจั่งใดก็เจ้าไปแลกเอาแหละไปไปซื้อเด้อแนวเจ้าอยากได้เสื้อผ้าหั้นแหละ
นบเอาละขาบเอา
โดย
ผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยเอาอีหล่ะฝากอวยพรให้เพิ่นแหน่อ่าขอบมกขอบใจเพิ่นแหน่อีหล่ะเอาเว้าซำนี้เด้อล่ะเด้อ
ขอบใจเด้อ โดย
อ่ะจับไว้โลดเงินน่ะจับไว้โลดอ่ะ
ขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจดีที่ฝากเงินมาให้น้องยืนน้องขอขอบมกขอบใจหลายๆเด้อขอให้ผู้ใหญ่ใจดีอยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อสาธุ
อืม
โดยสาธุเนาะ
ลูลาเพิ่นแล้วนี่นะ หรือชาวลาว
เจ้าเจ้าเจ้าไปซะละบ่าวขอตัวไปก่อนเด้อบัดนี้เด้อแล้วบ่าวก็สิพาไปเวียกต่อมันค่ำแล้วแล้วกำลังอ่านึ่งข้าวนึ่งน้ำนึ่งข้าวสุกแล้วก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วบัดนี้เนาะ
โดย โดย
อ่าแกงหอยบ่มื้อนี้สิแกงหรือต้ม
อะ
อืม
<laughs> เด้อแกงเอา
แกงเอานั่นแหละเธอก็อ้อม
<laughs> อ่าโอเคซั้นละบ่าวไปปะเด้อล่ะเด้อ
โดย
โดยโดยโดย
สบายดี
สบายดีลูกสบายดีมือให้อยู่ดีมีแฮง
สู้ๆสบายดีน้องหล่ะ มาเอาไม้มาให้ละบ่าวแหน่
ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อลูกเด้อความเจ็บไม่ได้
เออ โดยเอามื้อหน้าคันนั้นน่ะอ้ายสิ
นี่นี่นี่ฟังแม่เว้า
ละบ่าวสิแวะมาหาใหม่
ความเจ็บไม่ได้ความไข้ไม่มีให้มันให้ยืน
โอ้แล้วอยากอวยพรเอาโอเคโอเค
ให้มันให้ยืนเด้อลูกเด้อ
โดยสาธุ
ให้อยู่ดีมีแฮง สาธุให้อยู่ดีมีแฮง
อวย โดยคืออวยพร
เออ
คืออวยพรม่วนแท้เนาะ
เออ
เอาเอาไปซื้อข้าวหมากเด้อ
โอ้ยจะทุลูก ให้ลำให้รวยให้มันให้ยืน
<laughs> เจ้าเจ้าโอเคเฮากลับป่าเด้อตู้เด้อ
มันมาเห็น สาธุ
โดยโดยโดย
ลามือดี
อ่าไป กลับก่อนบัดนี้
บางคนว่าไม่ได้เป็นนะ
โดย โอเคไปพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็สิขอตัวเดินทาง กลับก่อนบัดนี้ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางใหญ่ใหญ่ใจดี หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีเนาะอยู่ทางฝั่งไทยก็ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ทั้งปวงเด้อผู้ใหญ่ให้มาส่ำใดก็ขอให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าเนาะก็ยังอยู่อ่า อีกท่านหนึ่งพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยาก ช่วยซ่อมแซมเรือนชานให้เลาแต่ว่าเลาว่าเลาบ่ได้ไปอยู่แล้วเลามาอยู่อยู่เรือนเรือนป้าเลาก็คือ เรือนเอื้อยของแม่เลาหั้นแหละเนาะ อ่าบัดนี้ก็เลยมาอยู่นี่ พี่น้องเอ้ย อ่าบ่เตียงก็สิคุยกับเพิ่นก่อนว่า ทางอันน่ะแม่เพิ่นสิช่วยหยังต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอยู่พู้นมันก็บ่ไหวพี่น้องเอ้ยมัน อยู่เด็กน้อยกับพ่อเฒ่า มันก็เปลี่ยวเนาะอันเป็นตาย้าน เรือนก็สิหักสิเพเบิดแหละพี่น้องเอ้ย เอาจั่งใดก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เบิดซุผู้ซุคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อก็ขอขอบบุญขอบคุณคุณหลายๆขอให้พ่อแม่พี่น้องจงอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเนาะอ่าเจ้าบ่ว่าสิเฮ็ดธุรกิจการงานหยังก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองราบรื่นตลอดปีและตลอดไปสาธุเนาะเอาสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยอ่าค่อยค่ำลงแลงเดี๋ยวสิเดินทางไปต่ออีกอยู่บ้าน อ่าท่าขามเนาะพี่น้องเนาะเมืองไชยบุรีแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ยสิไปหาเอื้อยลอยก่อนเนาะซื้อที่นอนหมอนมุ้งไปให้เลาพี่น้องเอ้ยเอาไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายเบิดซุผู้ซุคนเนาะ